มีสงครามการต่อสู้ครั้งใหญ่ในช่วงเปลี่ยนจากยุคคิโซคุไปสู่ยุคซามูไร กลุ่มเฮอิเคะอันเป็นศูนย์กลางของคิโซคุกับกลุ่มเกนจิอันเป็นศูนย์กลางของซามูไร สองกลุ่มนี้ได้ทำการสู้รบกันเพื่อเป็นที่หนึ่งของญี่ปุ่น ในการทำสงครามสู้รบที่ถูกเรียกว่าสงครามเก็นเปอิ ได้มีซามูไรที่ถูกขานนามว่าโยอิจินะสึของกลุ่มเกนจิอยู่ โยอิจินะสึนั้นมีชื่อเสียงว่าเก่งกาจในการยิงธนูมาตั้งแต่ยังวัยเยาว์ สงครามที่ทำให้เขากลายเป็นตำนานคือการสู้รบของยะชิมะในสงครามเก็นเปอิ ทางกลุ่มเฮอิเคะนั้นได้ทำการยกเสาไม้ไผ่ที่ติดพัดไว้ขึ้นสูงที่ทะเลห่างจากชายฝั่ง จงยิงธนูจากชายฝั่งให้ถูกพัดที่ยกสูงเอาไว้ที่บนเรือในทะเลให้ตกลงมาดูสิ ทางด้านโยอิจินะสึนั้นได้ขี่ม้าควบไปจนถึงจุดที่คลื่นกระทบฝั่งแล้วยิงลูกธนูออกไป ลูกธนูลูกนั้นตรงไปยังก้านของพัดอย่างไม่ลังเลและถูกเป้าอย่างจัง ว่ากันว่าก่อนที่จะยิงธนูเขาได้สวดภาวนา และเตรียมใจไว้แล้วว่าถ้าหากพลาดนั่นหมายถึงความตาย ความสามารถของโยอิจินะสึเป็นที่ยอมรับ และซามูไรของกลุ่มเฮอิเคะคนหนึ่งได้เริ่มไร่ราม หัวหน้าของกลุ่มเกนจิโยชิสึเนะมินาโมโตะที่ได้คิดเรื่องการยั่วยุท้าทาย ได้สั่งให้โยอิจินะสึยิงลูกธนูออกไป โยอิจินะสึได้ยิงธนูโดนคนที่ร่ายรามซึ่งทำได้ยากกว่าการยิงโดนพัด โยอิจินะสึได้ยิงพัดที่ว่าแทบไม่มีโอกาสยิงถูกให้ตกลงมาได้ อีกทั้งยังได้จัดการกับผู้ที่ทำการยั่วยวนก่อกวนอีกด้วย จึงได้ถูกเล่าขานเป็นตำนานของปรมาจารย์แห่งการยิงธนูสืบเนื่องต่อมา